ไปดูกันที่ผู้ประกอบการเพื่อสังคมหรือ SE จำนวน 10 รายด้วยกันนะครับ ได้เข้าฝึกทักษะในโครงการ SET Social Impact GYM 2024 นะครับ เพื่อเติมเต็มความรู้เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจนะฮะ การต่อยอดธุรกิจจาก Social Business Co-Creation ด้วยการสนับสนุนจากทางพันธมิตรของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้ประโยชน์ยังไงบ้าง ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI จัดทำโครงการ SET Social Impact GYM 2024 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์กรพันธมิตรในการฝึกทักษะการประกอบธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อสังคม Social Enterprise หรือ SE นางสาวสินสิริทั้งสมบัติหุ้นส่วนสายงานตรวจสอบบัญชีและ Chief Commercial Officer บริษัท PwC ประเทศไทยกล่าวว่า PwC เชี่ยวชาญด้านบัญชีและภาษีจึงจัดทำเนื้อหาที่เข้าใจง่ายมาส่งเสริมทักษะให้ SE การร่วมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ธุรกิจของ SE สอดคล้องกับนโยบายด้านความยั่งยืนของ PwC ซึ่งเห็นถึงความสำคัญของการขยายผลลัพธ์ทางสังคมและเติบโตไปพร้อมกัน
เรามองในเรื่องของสังคมที่ยั่งยืน เพราะว่าเรามองว่า PwC เนี่ย ให้บริการธุรกิจนะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะพัฒนาธุรกิจนะคะให้ยั่งยืน เพราะว่าเราจะต้องเติบโตไปด้วยกันค่ะ
SE ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการปีนี้มี 10 ราย ครอบคลุมการสร้างผลลัพธ์ทางสังคม 4 ด้าน ได้แก่ ด้านพัฒนาชุมชนและการเกษตร 3 ราย ด้านสิ่งแวดล้อม 3 ราย ด้านสุขภาพ 3 ราย และด้านผู้เปราะบาง 1 รายนางพรณีผู้ประเสริฐ ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.กล่าวว่าสสส.มีโครงการบ่มเพาะหน่วยงาน องค์กร ตลอดจนชุมชนต่างๆที่ทำงานเพื่อสังคม และมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็น SE ผู้ประกอบการ SE ที่ได้รับการพัฒนาทักษะและนำไปสร้างธุรกิจให้เติบโตจะสามารถให้บริการด้านการสร้างเสริมสุขภาพอย่างเหมาะสม
สสส.มองว่าการดำเนินโครงการด้านสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยมีความสำคัญ และเราก็อยากให้ภาคีเครือข่ายที่ร่วมงานกับสสส.เนี่ยเกิดความยั่งยืนในการดำเนินงาน ความยั่งยืนส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นความยั่งยืนในทางธุรกิจ แล้วก็สามารถจะเลี้ยงตัวเองหรือให้บริการทางสังคมที่เหมาะสม แล้วก็อยู่รอดได้นะคะ
นายสิทธิกร ดิเรกสุนทร กรรมการและผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.กล่าวว่า บสย.ให้ความรู้ด้านการเงินแก่ SE โดยเฉพาะการทำบัญชีต้นทุน และการบริหารกระแสเงินสด พร้อมกันนี้นำกลไกค้ำประกันสินเชื่อมาสนับสนุน SE ที่ต้องการเข้าถึงแหล่งทุน แต่มีหลักทรัพย์ไม่เพียงพอค้ำประกัน บสย.จะค้ำประกันสินเชื่อให้ตามพันธกิจหลัก ล่าสุด บสย.ได้รับงบประมาณสำหรับค้ำประกันสินเชื่อในโครงการ SME ยั่งยืน 50,000 ล้านบาท SE สามารถใช้กลไกค้ำประกันสินเชื่อขยายธุรกิจเพื่อสังคมได้
ในรายที่ต้องการสภาพคล่อง และต้องการเรียกว่า Scale up หรือขยายกิจการเองเนี่ยทางบสย.ก็แนะนำการเข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ลิงก์กับกลไกการค้ำประกันสินเชื่อของบสย.นะครับคือในรายที่ขาดหลักประกันนะครับเช่นต้องการกู้เนี่ยสัก1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ แบงก์เองอาจจะขอหลักประกัน 500,000 ท่านมีไม่ถึงไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนที่บสย.เติมเต็ม
โครงการ SET Social Impact GYM 2024 ดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม 2567 SE ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการปูพื้นฐานการประกอบธุรกิจ เรียนรู้ทักษะการเป็นผู้ประกอบการมืออาชีพ และการสร้างผลลัพธ์ทางสังคม ในรูปแบบการเรียนออนไลน์ การอบรมเชิงปฏิบัติการ แล้วเข้าสู่การ coaching แบบตัวต่อตัวกับโค้ชจิตอาสา 21 คน ที่เป็นผู้บริหารระดับสูง และเจ้าของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ซึ่งจะนำประสบการณ์มาถ่ายทอดเพื่อพัฒนาทักษะด้านธุรกิจ สร้างความแข็งแกร่งให้ SE รวมถึงเชื่อมโยง SE กับภาคเอกชน ขยายโอกาสการทำงานร่วมกัน สู่ผลลัพธ์ทางสังคมอย่างเป็นรูปธรรม